สวัสดีค่ะ พบกับความน่ารักของเก่งน้ำปิง แบบมัดรวมโมเมนต์กันมาเลยทีเดียว ใครกันนะ คลั่งรักไม่ไหวแล้ว ไม่เอาอะไรแล้วจริงๆ เอาแค่น้องคนเดียว ความชัดเจนทั้งคำพูดและการกระทำ เล่นเอาคนฟังตุยกันทีเดียว มารับชมกันเลยค่ะ
พี่รู้ได้ไงว่าผมไม่คลั่งรัก
ถามพี่เก่งว่า
ครับ
อ่า ไอ้เก่ง อ่า ฮักเมา ไอ้น้ำปิงกะ
ฮักเมา
ฮักเมา
คุณฮักเมาผมเหรอ
ฮักเมา อาจจะยังไม่ใช่ แต่เฮามักอาจจะใช่
กดคะแนนเลยสิบอันนี้ถือว่าสร้างสรรค์
จอแจ๊จอแจหรือเปล่าก็อาจจะรำ
ให้จอแจได้ไหมลูก
ก็อาจจะรำคาญเราก็ได้
จอแจคุณมีโอกาสนะแต่คุณไม่จอแจคุณไม่มีโอกาส คุณก็เลือกเอา
มีโอกาสใช่ไหมล่ะ ชัดเจนมาเลยก็ชัดเจนมาเลย
ก็เมื่อกี้
อ๋อ
กลัวอะไร ระหว่างกลัวเขาทิ้งกับกลัวเขาไม่รัก
กลัวเขาทิ้ง
เราไม่กลัวเขาไม่รักเลยเหรอ มั่นใจมากเลยพี่เก่ง
เขารักอยู่แล้ว
เขารักอยู่แล้ว
ก็จริงๆ เก่งเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบคีบตุ๊กตา คือไปญี่ปุ่นปีปีก่อนอ่ะ ไปไปญี่ปุ่นปีก่อนอ่ะ ก็ไปเล่นแป๊บเดียวแล้วก็กลับเพราะว่าง่วง แต่ปีนี้พิเศษอย่างหนึ่งคือ ดันรู้สึกว่าอยากไปคีบตุ๊กตากับน้อง น้องน้องอยากได้ตัวตัวหนึ่งที่มันชื่อว่าน้องคุ นะ
คอรมอ
เดี๋ยวน้องคู่น้อยใจไง น้องคู่ตัวย่อแล้วกัน
ไม่ได้ดูฟังดูดี
เก่ง
มาได้ได้
ใช่ก็เลยก็เลยไปไปไปคีบครับใช่ประเด็นคือตอนนั้นอ่ะคือเหมือนเราไม่ได้คิดอะไร แค่รู้สึกว่าเฮ้ยตัวนี้น่ารักดีอยากอยากได้มาให้น้องอะไรแบบนี้ก็คีบไปเรื่อยๆตัวแรกแบบนานมากกว่าจะได้ แต่หลังจากนั้นก็คือแบบคีบได้แบบติดติดกันเลย ใช่
กี่ตัวทั้งหมดกี่ตัวเนี่ย
น่าจะสี่ได้อะใช่ไหม สี่ตัว
ใช่เป็นวันเป็นวันที่พี่เก่งแบบมือขึ้น
สี่ตัวที่แบบไปยืนดูแบบ original เขาคีบกันแต่เขาคีบไม่ได้ เราคีบได้อะ จริงๆนะ
เกมมาก
จริงๆคือคนที่นั่นอ่ะเขาคนที่นั่นเขาคีบกันแบบไม่เอาละ เราก็ไปครับเก่งไม่ เราคือแบบชอบความท้าทายอยู่แล้ว
คือมันแล้วแต่วันแล้วแต่อารมณ์ไหมครับ ถ้าเกิดว่าพฤติกรรมน่ารัก
อืม
ก็อาจจะ ก้ำกึ่ง
แล้ววันนี้เขาน่ารักไหม
ก็ได้อยู่